ทอดมันปลาอินทรีหน้าวัดจักรวรรดิค่ะ สมัยรุ่นคุณยาย ลิฟรุ่นที่4 100 ปี ขายเองก็ 24 ปีค่ะ 10 โมงปิดไม่เกินบ่าย 2ถ้าใครจะมาก็โทรมาสั่งก่อนได้ค่ะ ก่อนออกจากบ้านสัก1 ชั่วโมง ลิฟใส่แต่เนื้อปลาอินทรี 100%เลย ลิฟจะเพิ่มเนื้อปลาลงไปอีก มันก็เลยทำให้ ของลิฟเนี่ยมันเด้งหนึบแล้วก็เหนียวเหนียวนุ่ม ของลิฟมีใส่ ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ตะไคร้นี่ก็คือนิดเดียวนะคะ ให้มันพอชูรสอะค่ะ แล้วก็จะมีกระชาย หัวละพา หัวละพาเนี่ยขาดไม่ได้เลย อะไรจะขาดไม่เป็นไรแต่หัวละพาต้องห้ามลืม ขนาด รถเมล์ผ่านไปพรุ่งนี้ต้องลงจากรถมาซื้อเลยค่ะ รับหิ้วก็ไปถึง ปารีสนะคะเขา